ในเรื่องของการทำเนื้อหาก็มีการส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยนะคะ ส่งเสริมกันอย่างไร ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะ เราจะคุยกับเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม เรื่องตรุษจีนและมีเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยศิลปินชาวมาเลเซีย เพิ่งจะเผยแพร่มิวสิกวิดีโอนะคะ ที่เกี่ยวกับตรุษจีน แต่ว่าก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะคะ จะเกี่ยวอย่างไรเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าหลังๆนี่จะมีอะไรที่แบบแซมแซมคำภาษาไทยวัฒนธรรมไทยอะไรไปด้วยเยอะแยะมากเลยนะคะในในภูมิภาคนี้ค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่าเขาคิดถึงประเทศไทยไงและยิ่งเอ่อเปิดประเทศแบบนี้นะครับจีนเปิดประเทศเนี่ยก็เขาอยากมาเมืองไทยนะครับแต่เผอิญว่าเอ่อตัวของมิวสิกวิดีโอเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่หรอกนะครับแต่ว่ามาจากประเทศมาเลเซียแต่ว่าเป็นศิลปินนะครับคนเอ่อมาเลเซียแต่ว่าเชื้อสายจีนนะครับที่ชื่อว่าชานเพยังนะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาจีนหมดนะครับมันก็สามารถจะจัดอยู่ใน
ค่ะ
category โนที่เรียกว่า C-pop ครับ
อื
C-pop ก็คือ C ก็คือ
ม
China เพราะอะไรครับคุณทิวลิปเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่ในประเทศจีนนะ
ในประเทศจีนใช่ค่ะ
เขากระจายไปทั่วเลยนะแล้วยิ่งในอุษาคเนย์ของเราเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ ไดแอสพอราเนาะหรือว่าคนเชื้อสายจีนเนี่ยอพยพมาอยู่เนี่ยมากที่สุดในโลกเลยนะครับโดยเฉพาะในเมืองไทยแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างเนอะเพราะว่าคนเชื้อสายจีนในมาเลเซียหรือว่าในประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเขาจะยังคงอัตลักษณ์ของเขาอย่างมากเขายังคงพูดภาษาของเขาชื่อก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่เขาก็จะมีอัตลักษณ์เนี่ยของความเป็นจีนค่อนข้างสูงก็เลยเป็นที่มาครับของเพลงนี้ครับที่ชื่อว่าสวัสดีไทยเคาน์เซิลนะครับหรือว่าสวัสดีลูกพี่ลูกน้องไทยคุณทุลิปไม่รู้ว่าได้ไปฟังหรือยังหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้ลองไปดูหรือยังมีภาษาไทยเนี่ยสอดแทรกอยู่ตลอดหนึ่ง
ค่ะ อืม <laughs> อ่า
สอง สาม สี่ ห้านะฮะหรือว่าสวัสดีไม่เอานะอะไรแบบนี้ครับคือใครที่สนใจจะเรียนรู้วัฒนธรรมจีนนะครับโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนว่าคนคนจีนเนี่ยเชื้อสายจีนเนี่ย เขามีความเชื่อมีวิถีปฏิบัติอย่างไรให้ไปฟังเพลงนี้เลยครับเขาจะบอกเลยว่าห้ามทำอะไรบ้างควรทำอะไรบ้างเป็นเกร็ดเกี่ยวกับตรุษจีนที่ดีมากๆเลยครับ
อืม แล้วภาษาไทยมันมายังไงเนาะอาจารย์มันแบบอยู่ดีก็มาแซม
เขาเขาสอดแทรกมาคือเขาดำเนินเรื่องว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องที่มาจากเมืองไทยมาเยี่ยมนะครับที่มาเลเซียแล้วก็ฉลองตรุษจีนด้วยกันก็เลยมีภาษาไทยมีอะไรแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ
อ่า
ภาพของลูกพี่ลูกน้องที่มาจากเมืองไทยเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าคนมาเลเซียเนี่ย เขามองคนไทยยังไงนะตัวอย่างเช่นมากับตุ๊กๆนะครับแล้วก็สวมชฎามาสวมชฎามาแล้วก็
ค่ะ
มาเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นคนอ่าที่ผู้ชายเนอะกล้ามใหญ่ๆแต่ว่าใส่วิกผมเป็นแบบสีสีเลยนะอันนั้นแสดงให้เห็นว่าอะไรครับแสดงว่าเขามองคนไทยว่าอันที่หนึ่งคือเรามีความหลากหลาย
อ่ะ อืม
อันที่สองคือคนไทยสนุกนะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยสนุกมากอันเนี้ยคือภาพที่เขามองคนไทย
อืม อืม
ตรงเนี้ยครับผมก็เลยอยากจะพามาชวนดูกันนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วภาพของคนต่างชาติอะที่เขามองคนไทยมองประเทศไทยเนี่ยเขามองยังไงเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนอะเราต้องการส่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยออกไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นจากเราชอบจะคิดว่าเราอยากให้เขาเนี่ยเห็นเรายังไงนะครับจะส่งออกไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอะครับการทำซอฟต์พาวเวอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
outside in ครับคือสิ่งที่เขามองเราเนี่ยอันเนี้ยควรต้องทำเป็น research นะควรต้องทำเป็นการวิจัยผมได้มีโอกาสไปร่วมวงเป็นวงเสวนานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมคอนเทนต์นะครับแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยกับเกาหลีผมรู้สึกว่ามันก็ยังคงเป็นมุมมองที่เป็นแนวคิดเรื่องอนุรักษ์นิยมตัวอย่างเช่นภาพที่ส่งออกไปก็จะยังเป็นภาพเดิมๆอย่างเช่นการต่อสู้มวยไทยนะครับหรือว่าอะไรแบบเดิมๆคือมันจะเป็นภาพแบบเดิมๆอะฮะที่ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือภาพที่เราจะส่งออกช้างหรืออะไรแบบเนี้ยการต่อสู้อะไรแบบเนี้ยมวย
อืม อืม คือเราก็ไม่ได้บอกให้ละทิ้งอะไรแบบดั้งเดิมเนาะแต่ว่ามันจะต้องไปตามยุคตามสมัยแล้ว
ไทย ไม่ได้ให้ละทิ้งครับแต่อยากให้เปิดใจฟังเปิดใจฟังอีกสักนิดนึงว่าคนข้างนอกมองยังไงคำถามเดียวกันครับผมไปถามผู้ประกอบการเกาหลีนะว่าเขามองยังไงเขาบอกว่าถ้ามองผ่านคอนเทนต์นะครับอันนึงเลยที่เขารู้สึกว่าของไทยเนี่ยทำได้ดีคือ
อื ม
horror film หรือว่าหนังผีเขาบอกอันเนี้ยหนังผีไทยอ่ะโอ้โหขึ้นชื่อเลยคือถ้าไปที่เกาหลี
อืม ค่ะ สยดสยองสนุกสนาน
คือมันมันดูแล้วมันมันแบบมันต้องหนังผีไทยแต่เขาบอกว่ามันไม่ควรจำกัดอยู่แค่นี้เขาบอกว่าพอมาที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยมีดีอีกหลายๆอย่างมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ถูกโปรโมทเลยมันไม่ได้ถูกขับเน้นขึ้นมาดังนั้นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเราควรจะฟังให้มากๆนะครับว่าเปิดใจฟังด้วยนะต้องเปิดใจฟังด้วยนะครับเพราะว่า
อ่ะ อืม อืม ค่ะ
ภาพที่เขามองเราเนี่ยมันอาจจะมีทั้งบวกและลบอาจจะมีทั้งด้านที่เราอยากฟังแล้วเราไม่อยากฟังกระดุมเม็ดแรกเลยครับถ้าเราจะส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ไปได้ครับเราควรต้องมารับฟังและเปิดใจฟังนะครับอย่างอย่างที่แฟร์ๆเนอะว่าคนต่างชาติเขามองเรายังไงเขาอยากเห็นเนื้อหายังไงและเอาตรงนี้ครับมาประมวลนะครับอย่างอย่างที่เปิดใจนะแล้วก็ลองมาดูซิว่าเนื้อหาอะไรที่เราทำแล้วแข็งแกร่งแล้วมันขับเน้นซอฟต์พาวเวอร์ของเราจริง
อืม คือของดีเรามีเยอะนะคะอาจารย์ตอนนี้คงต้องเป็นขบวนการว่าจะเลือกชูอะไรเป็นหลักแล้วล่ะ
ๆมากครับ ใช่แล้วก็มันมันแล้วมันต้องชูอย่างมีกลยุทธ์ด้วยนะคุณทิวลิปคือแต่ละประเทศที่เป็นผู้รับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาก็จะมีบริบทมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันตัวอย่างเช่นถ้าเราไปจีนเราก็ต้องรู้ว่าเรื่องบางเรื่องเช่น แอล จี บี ที เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของเหนือธรรมชาติเนี่ยอาจจะไปไม่ได้ไปอีกที่หนึ่งไปอินเดียก็จะอีกแบบหนึ่งดังนั้นผมมองว่าการรู้จักตลาดอะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆด้วยครับ
ค่ะ อืมอ่ะคราวนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม อย่างที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นะคะ การที่จะพยายามชูซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยเรามีของดีเยอะมากเลย แต่เราคงต้องมาเลือกแล้วว่าเราจะชูอย่างไหนก่อน และตอนนี้ก็ต้องเป็นที่ขบวนการการเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกด้วยวิธีไหนนะคะเอาละค่ะนั่นก็คือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ